สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการสกสค เสนอรายการ 360 องศากับการดูแลชีวิตครู รวมพลังครูไทย ร่วมแรงร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด
การจัดมวยโลก รายการกุศล ต้านภัยยาเสพติดครั้งนี้นั้น เป็นการประสานกันระหว่างองค์กรครู นะครับซึ่งประกอบไปด้วยองค์กร ระดับประเทศคือสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย กับองค์กรภูมิภาคซึ่งประกอบไปด้วยสหพันธ์ครูภาคเหนือและก็สหพันธ์ครูเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร่วมกับ คณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์สกสคนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกันจัด มวยครั้งนี้ขึ้นโดยความร่วมมือของท่านนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์หรือแชแม้โปรโมเตอร์ ชื่อดังของเมืองไทยนะครับเป็นการดึงความร่วมมือของทุกฝ่ายมาช่วยกันการจัดมวยครั้งนี้ไม่ได้หาผลประโยชน์เข้าพกเข้าห่อของใครเป็นการ ทำเพื่อประโยชน์ของการศึกษาโดยแท้จริง และประกาศเลยนะครับว่ารายได้ทุกบาทเนี่ยเราจะนำมาซึ่งการพัฒนาไม่ว่าพัฒนาองค์กรพัฒนาการศึกษานะครับและจะต่อสู้ในสิ่งที่ ไม่ถูกไม่ควรการนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาต่อรัฐบาลนะครับเพื่อการแก้ไขไปสู่สิ่งที่ถูกต้องต่อไปนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าพวกเราร่วมมือในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นบันไดไปจัดในภาคอื่นๆอีก3ภาคในที่เหลืออย่างยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับฝากด้วยครับ
มุ่งมั่นตั้งใจ สร้างสรรค์สังคมไทยห่างไกลยาเสพติด
และวันนี้ประเทศไทยประสบภาวะเรื่องยาเสพติด ถือว่าเป็นขั้นวิกฤตก็แล้วกัน เราอยากจัดกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเพื่อเป็นสื่อ ที่จะต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับทุกภาคส่วน วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดียิ่งของสหพันธ์ครูภาคเหนือที่ได้มีส่วน ในการเริ่มต้นในการจัดกิจกรรมการชกมวยเพื่อเป็นสื่อที่จะนำไปร่วมกันในการต่อต้านยาเสพติดขอเชิญชวนพี่น้องทุกภาคส่วน เรามาร่วมกันจัดงานครั้งนี้เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อพี่น้องทุกคนที่จะได้ละ ได้ปลดภัยของยาเสพติดออกจากสังคมนี้ครับขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านครับ
สำนักงานคณะกรรมการสกสค ชีวิตครูเราดูแล